โอเคครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่การ Cast เกม Battlefield สาม ใน part ที่ สิบ เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย กดผิด อุ้ย เกือบโดน restart แล้วนะ ใน part ที่ สิบห้า นะครับผม นะฮะ เรามาเล่นกันมา สิบห้า part แล้วนะครับผม เราตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มนะฮะ ของวันที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เว้นจากคลิปที่แล้วมาหลายวันเลย เราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับผม
Enemy behind cover! Front!
เราก็จะเล่นต่อด้วยความ เมามึนเมานะมึนเมาครับมึนเมา พวกรัสเซียมัน มันมาบุกนะฮะตอนนี้ ระเบิดครับผมเห็นระเบิด โอ้มีรถ นี่รถรถเพื่อนเรานะฮะหรือเปล่า
Two five down! Hey! Enemy V M P! Blackbird!
โอ้โอ
Hit him with A T!
โอ้โหแม่เจ้าแม่เจ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้เอ้ย โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เออ นั่นแหละ มีอีกไหม อย่าโอ้โอ้โอ้ หมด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  โอ้โห มันเป็นฐานรัสเซียที่กล้ามากครับยืนทำอะไรไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ยิงหัวไปเลยครับ หมดยัง หมดยังเนี่ยโอ้โหไอ้นี่เนียนฮะ
Column movement, eyes open.
โอเคครับผมลืมจับเวลาอีกแล้วอันนี้นะฮะ เอ้ยเร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็ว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 
Marching gun, move right, move right!
โอเค ได้ละ โอ้รอผมด้วยเพื่อนเพื่อนรอผมหน่อยนั่นรถรถเพื่อนเรานะ
Right him up! Engaging!
โอ้นี่ เอ พี ซี เพื่อนเรานะโอ้โอ้โหโอ้โห มีกระสุนปะเนี่ย นั่น เอ พี ซี เพื่อนเรานะ โอ้
Holy fucking shit!
โอ้รีบ โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว นี่เนี่ย โอ้
Return fire!
โอ้ยโอ้โห โอ้ยเพื่อนเพื่อนเราทำอะไรวะเนี่ย มอนเทสครับมอนเทสทำอะไรฮะ อุ้ย โอ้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  โอ้ยิงโหดมาก อ่า เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ยังโดน เยี่ยม หมดยัง หมดละ หรือเปล่า นั่นไงอีกคนนึง โอเคเรียบร้อย <coughs> จากทหารที่มาเป็นกองพันนะครับเมื่อกี้ตายเหลือแค่นี้ฮะ
Contact right!
อืมอืมสดนักเหรอสดนะ
Keep on your second.
อืม <laughs> เราเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อใช้ในยามจำเป็นนะฮะ แต่เรามีนูบทูบนะฮะ บุม บุม ลูกครับอุ้ม พอละฮะ <laughs> เดี๋ยวกระสุนหมด ครับ sorry ขอขออภัยครับขออภัย อ๋อพอดีว่าผมไปโดนปุ่มเปลี่ยนหน้าจอนะฮะ เออพวกทหารรัสเซีย นูบนูบ นูบ เอ พี ซี เรามาอีกแล้ว
Keep the tempo up. Fire and maneuver. Tango behind cover. Right side.
อุ้ยอ้อโอ้ยโดนยิงโอ้ยตายเลยพระเจ้าโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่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 มันเริ่มเริ่มไม่ไกลนะฮะ เริ่มไม่ไกลเริ่มไม่ไกล เออผมว่าใกล้จบเกมแล้วแหละไปไปไกลแล้วอะ ผมว่านะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉะนั้นเราหลบก่อนนะโอ้ยกดผิดโอ้ย sorry โอ้โอ้ไม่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 กดผิดกดผิด โอ้เราโดนอะไรบ้างไหมเนี่ย เราค่อยๆไปนะฮะ โอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อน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  นี่เออโอ้โดนเสาไฟอีก <coughs> อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยโอ้โห
Firing! Engaging!
มันยิงกันแม่นมากเลยฮะ
Engaging!
หมดยังเนี่ย หมดยังวะ
We have to get out of this enfilade of fire and unfuck ourselves now!
หมดหมดละ โอ้ อะไรมา
Enemy armor drop!
โอ้
Two more B M Ds!
มา
Armor's active and mobile!
โอ้โอ้โอ้ย
Got a pin down!
โอ้ยไม่โดน อย่าแล้ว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  อย่าแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดเราเอากระสุนตรงนี้แทนแล้วเราก็หลบแบบเนียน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 สิเนียนแล้วเราค่อยๆคืบคลานไปนะ ปุ้มนั่นแหละ อีกคันเนื้อ เราใส่กระโดดยิงนะ โดดโหดยิงนี่ครับ โอ้ไม่โดนเลยนะฮะไม่โดนครับงานงอกครับงานงอก นี่ครับโอ้โหโดนครับโดนครับนี่ครับเราจะอาศัยความสเต็ปเทียนนะ อ๋อ
Let's roll!
<laughs> รอด้วยรอด้วย
I got eyes on infantry, advancing on our position. I see him! Blackburn, hold your sector, support Makovich! Contact! Direct front!
หมดยัง อี อ้า เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้สั่นต้นไม้สั่น หมดยังเนี่ย สุดหมดอีก หลบมันหลบอยู่หลังรถนะฮะ เรียบร้อย <coughs> ไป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  let's go let's go เอารวมกลุ่มรวม อะไรวะเหลืออยู่แค่นี้
Sergeant Campbell, sit rep.
Sir, we are not equipped to take on a Russian brigade. Maybe we ought to rethink this.
This is maneuver warfare, Sergeant. If you don't like it, you can go join the fucking Air Force. Gentlemen, you have never let me down before. Now I fully expect you to accomplish this task.
Absolutely, sir. No, Steve, look, I'm sorry, but that's completely unreasonable. I have serious reservations about this task.
Sergeant Campo, Blackburn, push on as required.
That's fast air!
It's not ours, is it?
โอ้โอ้
Shit! Did he see us? Did he see us? Oh, he's doubling back.
โอ้ โอ้โอ้โอ้
Holy fucking shit!
Hit the dirt!
Cover!
โอ้ไปทางไหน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 โอ้โอ้เชี่ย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 มุดท่อมุดท่อโอ้โอ้โอ้
Can't do fuck all to that.
อ้าวฮะโดโดนอะไรอ่ะงงงงอยู่ได้เฉยเลยอะไรวะอะไรวะงงเอาใหม่เอาใหม่นะฮะเอาใหม่ครับงงครับเราต้องมาดูมันเถียงกันอีกรอบนะฮะอ๋อไม่ครับเราหลบแล้วเราวิ่งหนีครับโอ้ยหลบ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 โอ้ย
Can't do fuck all to that thing! Where are the stingers? They're in the vehicle! Shit!
ไป ไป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 
It's coming back again!
โอ้ยโอ้
Fucked! Stingers were in the labs! That was the last of them! Then we get them. Gonna have to!
เอา
Come on, man, let's go! Hurry! Here it comes!
หลบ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 โอ้ว้าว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 
Go! Go! Find the stinger! It's in the growler!
ต้องเอา Stinger นะฮะมาสอยนะฮะ
Stay low! Move, move, move!
โอ้โอ้โหเครื่องบินมันมาได้ไงเนี่ยมันเข้าหน้า
Incoming!
<laughs> มันเข้ามาได้ไงเนี่ย
Push up, goddammit! Push up!
Can't do shit! Blackbird! Montez! Searching the growler! Now, back of it! Go, go, go!
เร็ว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  search the
Is it in there?
cover wreck
Caught in the fucking wreck!
โอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้ว Stinger Stinger โอ้โอ้เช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 
Arm quick! I S S to be up!
โอ้ลุ่มนั่นแหละเออโอ้ยเกือบไปละอ้าวมีใครโดนยิงหรือเปล่าเนี่ยอ้าวโอ้ไม่โดนยิงเพื่อโผเพื่อนตายอีกละอะไรวะมาคล้ายๆเฟียเลย
You fucking dick, Steve.
เพื่อนเราตายอีกแล้ว
All right, I know what you're thinking. Maybe if I'd have done something different, they'd both still be here. This is a war. And things happen in a war. Now, we still have a job to do. We have to get to Kafarov, and we have to get to him first, whether the nukes are there or not.
There's no we. There's just us, and there's you.
It's on you, Marines. Are you coming with me?
อืม โอ้โห <laughs> part นี้นี่แบบนะฮะ เพื่อนเราเสียเพื่อนไปอีกแล้วสองคนนะฮะ เริ่มออกอาการเฟียแล้วนะฮะผม เพราะว่าตายเอาตายเอานะ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในการ cast เกม Battlefield สาม ใน part ที่ สิบหก ใน part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ part ที่ สิบห้า ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าจบด่านแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้านะครับผมครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ได้นะครับผมตามสบายเลยฮะ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆที่สเปคไม่ถึงอะไรได้ดูความ epic ของเกมนี้นะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใน part หน้าครับ สวัสดีครับผม